ค่ะ
นะครับวันนี้เนี่ยน้องเมฆจะต้องสอนนะครับพี่ฝนทำการแกะสลัก 5 4 3 2 1 ไปยาวไปยาวไป
ตัดครับ
สวัสดีครับพี่โปนะครับ
สวัสดีค่ะเรนนี่ค่ะ
วันนี้เราอยู่ในรายการ The Charisma ครับเสน่ห์ร้ายนายไอดอลนะครับซีซั่นที่ 2 ซึ่งไม่รู้ว่าเป็น EP เท่าไหร่นะครับก็อยู่ที่ว่าเรามีเวลาและทีมงานเรามีเวลาไปตัดเอาอันนี้ไปเป็น
ถูกค่ะ
EP เท่าไหร่เป็นรายการเดียวครับที่คุณจะเห็นด้านหลังนะครับเอาดารามาทำ background ได้นะครับเป็นตัวประกอบอยู่ด้านหลังเนาะ
ใช่ก็คือขโมยซีนแหกแข้งแหกขาไปเรื่อย
แขกขาอยู่ข้างหลังไปเรื่อยๆนะครับวันนี้นะครับเรามีของเด็ดมาโชว์อีกแล้วนะครับจากครั้งที่แล้ว
ๆเด็ดจริง
เป็นจริง
เด็ดจริง
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลยแหละ หิวละ
ว่าหิว
อืมรายการอาหารแหละรายการเนี้ยดูออก
เหมือนป้อนอาหารสัตว์
มีแต่อาหารมาให้ลิ้มลอง
เหมือนป้อนอาหารสัตว์
เออ
นะครับวันนี้นะครับอยู่กับพี่ฝนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขามาเป็นเรดาร์ที่แบบเกือบจะถาวรแล้วตอนนี้นะครับ
เกือบละเกือบละ
ถ้าเขาไม่เมาแล้วล้มงานซะก่อนแล้วเขาจะถาวรนะก็ต้องไปรอดูนะครับเปิดตัวแขกรับเชิญของเราดีกว่าคนนี้นะครับเป็นไอดอลอีกคนหนึ่งที่ใน TikTok มีคนตามเยอะมากเท่าไหร่ครับ
630,000ค่ะเยอะ
เยอะเนาะถึงวันนั้นอาจจะเพิ่มมากกว่านี้เยอะมากเยอะมากรู้ได้ไง
เยอะมากใช่ ฮะ
รู้ได้ไงมี TikTok เหรอ
มี
มีเคยเล่นไหม
เล่นเมื่อกี้
เล่นเมื่อกี้น้องชื่อ
น้องชื่อน้องเมฆค่ะ
จริง
ฮะทำไมอะทำไม เนี่ยก็คือมีการฆ่ากันเกิดขึ้นค่ะ ก็คือไม่ใช่เพื่อนที่หวังดีกับกูเลย ตั้งแต่คบหากันมา
ไม่เคยจำสคริปต์อะไรเลยสักอย่างหนึ่ง
ไม่เคย สคริปต์คืออะไรฮะ
ไม่ต้องมีเน้นเป็นธรรมชาติธรรมชาติลงโทษ
มาเถอะหิวแล้ว
หิวแล้วใช่ไหม
น้ำหมักย้อยแล้วเนี่ย
น้ำหมากย้อยแล้วนะครับอ๋อเสียงปรบมือแบบปรบมือทิพย์ต้อนรับน้องเมฆครับ
เออ เชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครั
ครับ
ะ
บ
ออร่ามาเต็มเนาะ
ครับเราเข้าช่วงแรกของเราเลยแล้วกันนะครับแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเราเข้าสู่ช่วง
เข้าเลยเหรอ ยังไม่ได้ค่ะยังไม่
เดี๋ยวเราไปคุยต่อไงแล้วให้เขาน้องเขาแนะนำตัวในช่วงแชทรูมนะครับ แนะนำตัวก่อนเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายยุทธวัฒน์คำฟูชื่อเล่นชื่อเมฆนะครับ
ถามพี่ฝนสิชื่อจริงชื่ออะไร
นามสกุลอะไรนะคะ
คำฟูครับ
ใช้ได้ไหม
อ่า
จำชื่อน้องเขาได้หรือยัง
ยุทธวัฒน์คำฟู
<laughs> ครับ
ใช่ป่ะ
เออใช่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่
แหละอืม
นะครับน้องไม่พาแม่มาด้วยทำไม ดูจากการแต่งตัวเหมือนพาคุณแม่มา
เอาไหม
วันนี้ก็แต่งองค์ทรงเครื่องให้มันดูแบบว่า เหมาะที่จะแบบให้น้องเขาแบบนับถือนิดนึง
เขายังมีความนับถือมึงอีกเหรอ คือใครเป็นสไตลิสต์ให้เนี่ยอยากรู้มาก
เป็นเอง
เป็นเองนี่คือ
อ่า
คิดเองเออเอง
ชุดทำงาน
ใช่
เหมือนคุณป้าธุรการที่ไหนสักที่หนึ่ง
ถูก
<laughs> ช่วงนี้นะครับกติกาเหมือนเดิมเลยช่วง chat room คือพี่จะถามคำถามเนาะเป็นคำถามที่แบบคิดว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยได้ถามนะครับแต่ถ้าน้องอยากจะถามพี่กลับไม่มีปัญหาครับพวกพี่ยินดีตอบโอเค
ได้ครับ
ใช
ไหมเป็นรายการเดียวที่แขกรับเชิญมีสิทธิ์ถามกลับนะครับหรือทั้งประโยคอะไล่ถามจนมันไม่ถามอะไรเราอะก็ได้พี่ก็ไม่ว่าอะไรนะครับตามใจ
่ ถูก ไม่ต้องให้พี่ถามก็ได้อยากจะรู้ชีวิตพี่ก็คือถามมาอือหือ
อย่าแต่จะรู้ชีวิตไปอยู่กับมันได้นะครับมันจะพูดแบบนี้จริงๆแล้ว
ใช่ พี่พร้อมจะนำทางให้น้องตลอดไป
อ่า
มืดดูเส้นทางของน้องจะมืดมนมากเหมือนคุยกันอยู่สองคนปกติน้องเป็นคนเงียบเงียบเงียบ
เออ
<laughs> ครับ
แต่ฟาดเรียบ
อ่าอ่าไม่ใช่แล้ว
เอาไหม นะครับถามไหมถามไหม
ได้ฟาดมาได้ฟาดมา
ฟาดใครอ่ะ
มีฟาด
นี่มาถึงยังเดี๋ยว
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อโทษโทษโทษ
ยังน้องยังใส่คือยังไม่ทันทำอะไรเลยมึงจะลงก่อนเลยเป็นคนใต้เป็นคนใต้
ก็เนี่ย คือก็ปูมาก็ปูมา ก็ปูมาก็คือไปตลอดไม่ได้เนาะอันนี้เยาวชนเยาวชน
อะ ให้ถามได้
เออเยาวชนได้ใช่ไหม
น้องอายุ
ตอนนี้อายุ20ปีครับ
20 แล
20
เฮ้
้
ปี
ย
วบรรลุนิติภาวะ
ครับ
ก็ได้นี่หว่าบรรลุแล้ว
แล้ว เอาว่าไป ว่าไป
เอาอย่างเป็นทางการก่อนดีกว่าเพื่อให้ทุกๆคนได้รู้ก็คือเป็นดาว
ครับ
TikTok
ร้อนก็ร้อนต้องมาฟังเพลงอะไรก็ไม่รู้
ตำแหน่งนี้ได้มาอย่างไร
ก็ช่วงมัธยมปลายครับช่วงม .5 ม .6 ผมเริ่มแบบเล่น TikTok ครับก็เริ่มแบบมีคนเข้ามาติดตามครับอาจจะแบบชอบเราในการแบบว่า ทำขนมไทยหรือว่าแบบว่าโชว์ความสามารถพิเศษลง TikTok ครับแบบว่าเต้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
เฮ้ยมีความสามารถ
วันนี้น้องดูเสียงแหบๆนิดนึง
เออ
เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยสบายครับต้องแบบขออภัยด้วยนะครับ
เอา แต่ก็ยังต้องมาเนาะ เธอจะด่าพวกพี่
เออ
<laughs> ไม่สบายอย่าเอากูมาอีกเงี้ยนะครับนะ
ไม่
ไม่
เออ
เป็นไร
เป็นไรแล้วเวลาเราเล่น TikTok อะครับคิดว่าแบบคนจะชอบดูอะไรเราที่สุด
อาจจะชอบดูแบบเป็นคอนเทนต์แบบทำขนมหรือแบบความสามารถพิเศษในการแกะสลักโชว์หรือแบบแต่งหน้าอะไรประมาณนี้ครับ
เคยมีแบบสมมติคนตามไปเยอะอย่างเงี้ยมีคนทักมาแบบแปลกๆสุดประมาณไหนเอาทุกสื่อเลยที่แบบเคยเจออะ
เออ
รับงานเอ็นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบ
เอ็นขนาดไหน
ว่าแต่เอ็นรับเอ็นมา
ไม่รับครับไม่ได้รับ
อันนี้ก็คือการต่อรอง
พี่เตรียมก่อนเลย
คนกันเอง
<laughs> ไม่ได้รับครับไม่ได้รับครับ
คนวัยเนี้ยคือตังมีแ
อ่
เออ
ต่ไม่มีใครเอา
า อ่า
ปัญหาคือมีตังแต่ไม่มีคนเอา
ไม่รับงานเอ็นเนาะเออไม่รับงานเอ็นนะคะ
ไม่ได้รับครับ
ครับไม่ต้องติดต่อมานะครับ
เออ
แล้วแบบ นอกจากแปลกๆแล้วอะที่แบบคิดว่าตลกตลกสุดอย่างเงี้ย
ตลกตลกแหละครับก็พ่อแม่ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับแบบเป็นเด็กทักมาแบบอยากรู้ครับ
เออแบบ หาทำไมอะ สมัยก่อนรอชื่อพ่ออย่างเงี้ยหรอ
เขาจะรอชื่อพ่อชื่อแม่อะ
ใช่ไหม
<laughs> ประมาณนั้นครับ
จริงๆเขาไม่ชอบเธอเขารอชื่อพ่อชื่อแม่ฉันดูออก
ไหน พ่อมันชื่ออะไรนะ
ฮะ
พ่อมันชื่ออะไรนะ
สุนทร
สุนทร เพื่อนแล้วเพื่อนรอว่าไง
ฮะ
เพื่อนเรียก
สุนทร
สุนทร เหมือนมุกสมัยก่อนเนาะ
หลังๆหลังๆก็คือเรียกใจมั่นเลย
ใช่มุกสมัยก่อน
ใช่ไหม
ก็คือรอแม่งทั้งตระกูลใช่รอยกตระกูล
นามสกุลทั้งตระกูล สมัยคุณอันนี้น้องเขาเล่น TikTok สมัยคุณเขาเล่นอะไรกัน
ไฮไฟ ไม่เด็กแล้วก็คืออุ๊ยเดี๋ยวนี้
คุณต้องมาก่อนคุณต้องมาก่อนไฮไฟ
เกิดมาก็คือเล่นไฮไฟว์เลย
อ่า
จริงเหรอยังอยู่ไหม
ใช่ ไม่อยู่ละ
Facebook เล่นไหม
เล่นสิ
สมัยบีบีหรือเปล่าบีบี
นี่ถาม
เนี่ยอยู่ๆก็ไม่รู้ว่าแบบทำไม generation มันถึงแบบขาดช่วงหายไปก็คือ BB ก็คือไม่รู้จัก
อ่า เอา
ตอนนั้นทำอะไรนะ
เล่นมาเล่นมาเล่นเล่น BB มา
น้องทำบีบีไหม
เล่นครับเล่นครับ
น่าทำไมน้องเขาทันวะฉันไปไหนมาช่วงนั้นอะ
ถามรายการทีวีรายการทีวีอ่ะที่เราจำได้แบบเก่าสุด
เออรายการ
ที่คิด
ก็สตรอเบอรี่ชีสเค้กครับ
อ่ะอันนี้ดูอะไร
สตรอเบอรี่ชีสเค้ก อันนี้เหรอ เจ้าขุนทอง
เยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องวู้
เจ้าขุนทองลอง
ตอน
ทุ่งแสงตะวัน
<laughs> ไม่ตอนน้องเขาดูสตรอเบอรี่ชีสเค้กอ่ะน้องอายุเท่าไหร่
อายุประมาณ7 ปีครับ
เรียนโอ้โหฝนตอนมึงดู
ปหนึ่ง
ปหนึ่งครับปหนึ่ง
สตรอเบอรี่ชีสเค้กมึงทำอะไรอยู่ตอนนั้น
ปหนึ่ ง อุ้ยตอนนั้นทำไรไก่นาแล้วทำงานหนัก ทำงานหนักแล้วไม่มีเวลาตื่นดูเลย
ทำไมมันห่างอะไรกันขนาดนี้
รายการที่แบบว่ามีชะนีวุ่นวายวุ่นวายหลายๆคนแล้วก็มากรีดใส่กันใช่ไหม
อ๋อ มันไม่ดูมันไม่ดูมันชอบดูรายการที่ต้องเป็นผู้ชาย
รายการชะนี
อ๋
ไม่ดู
เออ อ่ะมีรายการไหนที่ในดวงใจเลยในดวงใจเลยแบบกูไม่
อ
มาตามนัดก็ได้นะเธอรู้จักหรือเปล่ามาตามนัด
เกิดยุคมึงนะ อ่ะเล่าให้น้องฟังเล่าให้น้องฟัง
มาตามนัดจะมีการใบ้คำเกิดขึ้น
ใบยังไงไหนลองเริ่มสมมติน้องไม่พูดเรื่องแข่งขันนี่เป็นพิธีกรทุกอย่างนี้โอ้แต่งตัวเหมือนด้วย
ฮะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็คือยานีนะคะ
แต่ นี้ต้องพิสูจน์อะยังไงเกมยังไง
ยานีจงวิสุทธ์ค่ะก็คือวันนี้มาตามนัดค่ะเขาทำอะไรกันวะ
เขา
ทายคำเหรอ
ไทยอ้าวมึงเป็นคนบอกมึงจะรู้ไหมเนี่ย
ไม่รู้จำได้แต่ชื่อรายการ
เอ้า
มีเกมโชว์เกมไหนที่แบบว่ารายการเกมโชว์ที่แบบ
ในดวงใจ
ในดวงใจเอาที่พี่ทันนะ
ที่มันเป็นแบบว่ามีโฟมผ่านครับแล้วแบบ
นี่
ตืดตืดตืดอ่ะ
ที่มันเลียนแบบรายการญี่ปุ่นมาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
จำชื่อรายการไม่ได้อะทีมงานมีไหมมีใครรู้ไหมทีมงานชื่อรายการอะไร
จอย
ชื่อรายการอะไรวะ
รายการอะไรที่มันเป็นแบบกำแพง
<laughs> ใช่ครับแล้วจะ มีสระน้ำเดอะวอล
The Wall The Wall ใช่ไหมใช่ไหม
มันใหม่มากเลยนะ
นี่บ้านมึงไฟฟ้าเข้าถึงตอนปีเท่าไหร่เนี่ยกูอยากรู้มากสัญญาคือ
ใครตัดไฟทีวีอ่ะกูว่าน่าจะมีใครตัดไฟทีวีเกิดขึ้น
ต้องเอาเวลาไปหมกมุ่นกับอย่างอื่นมั่งนะ
เออ
หนังสือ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 
หนังสือชอบหนังสือที่แบบว่าเป็นเล่มเล็กๆที่ขายใน ร้านหนังสือ
ยายใหม่แหละ
ที่มันเป็นเล่มเล็กๆอะครับที่แบบ
เดี๋ยว ยายใหม่คืออะไรวะ
โกนยายใหม่
เนี่ย
ใช่ครับเล่มละ9
เอาเหรอ
บาทเล็กๆอยู่ในแบบว่าเซนบุ๊กใช่ไหมครับ ใช่ใช่เศษบุ๊กที่ว่าจะเป็นแผงอะครับแล้วแบบเป็นหนังสือแบบเล่มเล็กๆเล็กๆอะครับ
ข้างในมี เนื้อหาของอะไรในหนังสือนั้นที่ชอบ
อาจจะแบบ เป็นคำถามบ้างเป็นแบบคำพังเพยคำราชาศัพท์แล้วก็แบบว่าเป็นแบบว่าเคล็ดลับแบบวิธีต่างๆแล้วแบบเป็นการ์ตูนด้วยอะไรครับมีหลายอย่างให้เลือกครับ
นี่อ่านอะไร
ฮะ
นี่อ่านอะไร
ใครหัวเราะ
ให้เรา ตัวตูน
หักหักมุมมาก
สนุก
ยังอยู่มะ
อยู่นะอยู่
เออยังอยู่นะ
อยู่อยู่
เขายังอยู่นะชอบนะ
เธออมตะ ขายหัวเราะอืม
ตัวละครที่ชอบเออถ้างั้นตัวละครการ์ตูนที่ชอบ
เขาชื่ออะไรกันบ้างวะ
อ้าวนี่มึงอ่านจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือมึงแค่เห็นหน้าปกแล้วก็มาเล่าให้เขาฟังเนี่ย <laughs> มึงไม่เคยอ่านเลยใช่ไหมเนี่ย เลยบอกรักการอ่าน
ก็คืออ่านแต่ว่าก็เลิกอ่านไปประมาณแบบสัก10 ขวบก็เลิกอ่านแล้วอะ
แล้วไปทำอะไร
ไม่อ่านหนังสือแล้ว <laughs> เป็นคนไม่เรียนหนังสือ
ขี้เกียจ อ่ะ character ที่ชอบครับการ์ตูน
การ์ตูนใช่ไหมชอบ
ใช่
โดเรมอนกับโนบิตะครับ
โดเรมอนกับโนบิตะทำไมถึงชอบโดเรมอนกับโนบิตะ
ใช่ครับ ว่านิสัยโนบิตะแบบคล้ายๆผมอะครับ
ยังไงยังไง
เฮ้ย
ก็ว่าขี้เกียจ
บอกพี่ฝนให้ใส่สีเขียวสีโดเรมอนด้วยเนี่ยแต่งตัวมาแบบว่ามี concept
ถ้าอย่างนั้นเธอต้องพึ่งพาฉันละล่ะ
ทำไม
แล้วแบบ
ฮะนี่ไงฉันมีเป๋าหน้าท้อง
อันนั้นมันรอยแตกเลยป่ะมึง
ฉันมีกระเป๋าหน้าท้องแกดูไม่ออกเหรอเนี่ย
เอากูยอมอ่ะให้น้องเล่าให้น้องเล่า
อ่ะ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 
ก็แบบว่า สอบไม่ค่อยผ่านครับแล้วแบบสอบตกครับ ช่วง ช่วงเรียนก็จะว่า
อันนี้ก็คือเหมือนกัน
<laughs> เอ้าเหมือนกันเหรอครับ
เออ ไม่ค่อยเรียนหนังสือไม่เน้นไม่เน้นอือ
อ๋อ
ใช่เพราะว่า
หือ
ไม่เน้น
เราไม่ต้องเน้น
จำได้สมัยมหา
ก็เน้นแต่กิจกรรมครับ
ใช่
ลัยคือเพื่อนเรียนหนังสือกัน
เออ
อีนี่ไปตามผู้ชายนะครับที่เห็นนะครับเพื่อนต้องไปลาก
นี่มันเป็น character ของดาวถูกไหมไม่ต้องเรียนหนังสืออืม
เอา
ดาวไหนวะ ผมไม่เคยรู้จักน้องมีคำถามอยากถามพี่เขาไหมประสบการณ์ชีวิตเอาอย่างนี้ดีกว่าเราเล่น
ตอนนี้แบบพี่ทั้งสองแบบทำแบบงานเกี่ยวกับอะไรอยู่ครับ
พี่เหรอ โหหลายอย่างเลยอะในชีวิตเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเนี่ยมาทำพิธีกรรายการนะครับแล้วก็อันนี้เขาทำมาหลายอย่างเหมือนกัน
อ๋อ
ทำอะไรอย่าง
จริงๆอะอย่างที่บอกตั้งแต่ครั้งก่อนๆครับคนนี้เขาแบบโดดเด่นมากตั้งแต่เรียนมหาลัยแต่ว่าเขาเลือกเส้นทางที่จะไปใช้ชีวิตในโรงงานเนี่ยเขาเพิ่งยอมออกมาพี่ตาม
มีการสบตา เป็นสาว
อ๋อสาว
เขามานานมาก
โรงงาน
โรงงาน
ใช่
ใช่
เออก็คือแบบการที่เป็นดาว TikTok เนี่ยมีคนเข้ามาจีบใน TikTok เยอะไหม
อ๋อแบบไม่มีเข้ามาเพราะว่าผมปิดแบบ
ไม่มี
ปิดบล็อกข้อความไว้ <laughs> ผมเลยแบบว่า
อ่ะแล้วเขามีลิงก์ไปที่ IG ไหม
มีครับ
เออ
แล้วเขามีส่ง
มีครับ
direct IG ไหม
มันต้องมี
มีครับส่วนมากจะแบบ ส่งสติกเกอร์มานิดๆหน่อยๆครับแล้วก็แบบว่าเป็น contact งานทั่วไปครับ
มีคนเคยบอกไหมว่าหน้าน้องเหมือนแบบคล้ายพีพีมากเลยอ่ะ
อ๋อพี่พีพีเหรอครับ
ใช่
ก็มี
เกาะพีพีมั้ง <laughs> ที่ถามเนี่ย
<laughs>
มีคนเขาทักมาเยอะไหม
มีครับมีครับแบบมีแบบใต้รูปใต้คอมเมนต์มีบ้างครับ
เยอะเลยใช่ไหมครับ
เยอะครับเขาบอกว่า
เออ
เนี่ยแบบ รู้แล้วแบบซีซั่นต่อไปเนี่ย ได้น้องพีพีแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
ให้ไปเล่นเป็นน้องพี่พีพีอะไรอย่างเงี้ยก็มีแซวบ้างนิดหน่อยครับ
จริง
เป็นเหมือนเป็น stand-in อย่างเงี้ยเหรอ
ๆจริงตอนดู IGPP ก็คือแบบอ้าวนี่น้องเมฆ
เดี๋ยวมึงมี IG ด้วยเหรอ
อ่า
ฮะ
มึงมีไอจีด้วยเหรอ
มีสิ
ทำไมกูไม่เห็นเคยรู้
ฉันเป็นสายส่อง
เว้นเพื่อนมึงมาที่พี่
สายส่องแล้วกดไลค์รัวๆแล้วก็อะไรรัวๆแล้วก็อะไรรัวๆไม่อัพด้วย
มีความสนใจอะไรเป็นพิเศษอีกไหมครับนอกจากนั้น
ชอบการแบบว่าถ่ายแบบถ่ายอะไรประมาณนี้ครับ
เหมือนที่มาทำวันนี้
ชอบชอบครับสนุกดีครับ
ชอบ สนุกดีเนาะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเลยครับเพราะว่าผมเป็นเด็กแบบว่าอยู่เชียงรายอาจจะแบบไม่ค่อยมีโอกาสได้มาถ่ายอะไรแบบนี้ครับตอนนี้แบบมาเรียนที่กรุงเทพนะครับก็แบบว่าเริ่มมีโอกาสได้แบบเข้าสตูเข้าแบบไปทำงานต่างๆที่แบบว่าเขาชวนมาครับ
มีโปรเจกต์อะไรที่คิดต่อไปว่าจะแบบอ่ะเนี่ย
จะทำอยากทำ
จะทำอันเนี้ย
อ๋อก็ว่าจะเริ่มแบบว่าเริ่มไป cast ซีรีส์เริ่มไป cast แบบโฆษณาต่างๆครับเพราะว่าตอนปีหนึ่งงานอาจจะเยอะครับแบบปีสองแบบอาจจะแบบเริ่มลงตัวอะไรครับก็จะเริ่มทำครับ
อือหือ อืมเอาล่ะเกาะแกะแล้วล่ะ
เห็นไหม น้องมาเปิดที่นี่เนาะแสดงว่าเรายินดีจะเป็นแบบส่วนหนึ่งที่แบบน้องไปแล้วแบบดี
ขอบคุณครับ
อย่าลืมเจ้นะลูก
นะครับ อย่าลืมคุณแม่นะแต่งตัวมารอแล้ว
อ่า
เอออย่าลืมเจ้
นะครับ เอาเป็นว่าเราคุยกันรู้จักน้องกันแบบพอหอมปากหอมคอนะครับแล้วเราไปช่วงต่อไปดีกว่านะครับคือรายการนี้มันอยากจะมีช่วงอะไรก็มีครับช่วงต่อไปอยู่ก็โผล่มาชื่อช่วง
ค่ะ
On Trend นะครับ
อยู่ๆก็มี on trend
เดี๋ยวไปดูเขาทำอะไร
อืม ปะ
โอเค ยังอยู่กับพวกเรานะครับทั้ง 3 คนนะครับ The Charisma เสน่ห์ร้ายนายไอดอลนะครับในช่วง On Trend คือเป็นช่วงที่แบบ รายการอยากจะมีอะไรก็ใส่มาเพิ่มเข้ามาเองไม่มีรูปแบบตายตัวเลยไม่เคยเหมือนเดิมอยากทำ
อยากทำ อืมก็คือฉันอยากทำฉันจะ
โอเค เอาเนื้อหาไหมเอาเนื้อหา
ฮะ
คือวันนี้ครับเรามีปัญหาอยู่ว่าพี่ฝนเนี่ยเป็นดาวจรัสแสง
อ่า
นะครับ ที่แบบใกล้จะดับ <laughs> คืออยู่ป่ามานานเนาะแล้วก็แบบ
ฉันอยากเป็นดาว
อยากเป็นดาวอยากเป็นไม่ถามเดอะสตาร์ข้างหลัง
อืม ฮะไม่อ่ะไม่อ่าฮะ
<laughs>
ก็คืออย่าไปคิดอันนั้นเลยเออเออ
อย่าไปคิดแทนอย่าไปคิดแทนวันนี้ครับในฐานะที่น้องเมฆนะครับเป็นดาว TikTok เลยคนตาม130,000พี่อยากให้ช่วยผลักดันครับสอนพี่ฝนทำคลิป
ครับ โอ้
อืม
TikTok
อ่า
โชว์ TikTok เขาดูหน่อยนะครับเปิด TikTok แล้วตั้งแต่เปิดมา
เขินๆน่ะ
follower เท่าไหร่บอกเขาไป <laughs> บอกเขาไป
follower ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ศูนย์กล้องจับทันนะศูนย์จริงๆนะ
ไม่มีใครใส่ใจฉันเลย
ฮะเดี๋ยวเราดูหลังจากวันนี้ให้ออกไปเพราะ
follower ศูนย์
ชื่อ ID อะไรแล้ว
@rainybb ค่ะ
อ่า
@RainyBB
ใช่ค่ะซูมค่ะซูม
เดี๋ยวจะให้น้องเมฆครับสอนพี่ฝน cover TikTok สักหนึ่งคลิปนะครับเอายังไงก็ได้ให้เกิดทำไปปั๊บเปี้ยงเลยอ่ะ
โอเคเริ่มเลยไหมครับ
ใช่
เปี้ยงเลยของถนัดของถนัด
เริ่มเลยค่ะ
วันนี้แบบเบาๆแล้ว15
เอาเลย
วิครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปผู้ช่วยในการสอน cover ครับแต่คลิปไหนอ่ะเดี๋ยวว่ากันไปเลยนะครับเดี๋ยวให้เมฆเลือกแล้วก็ให้พี่ฝนดูเลยครับอันนี้โทรศัพท์น้องเมฆ
โอเคครับ ทำอย่างนี้ก่อนนะครับอันดับแรก
ทำอย่างนี้อะค่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่
เดี๋ยวมันเด้งข้างไหนก่อนวะ
เดี๋ยวหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งข้างซ้ายครับ
หนึ่งครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
อย่างนี้ค่ะ
นั่นไง
สองสามสี่ โอเคไหมครับ
ได้ละ
แล้วไงนะแค่นี้เหรอครับ
โอเคไหม
โอเคละ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ได้ไหมครับ
ทำไมเอวเราไม่ค่อยไปเลยวะ
เออเออนั่นน่ะดิเราติด
เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่
ทำไมไม่เที่ยวเหมือนน้องเขาวะ
อะไรวะเราติดอะไรวะ เออเออเราติดอะไรวะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ได้ไหมครับ
มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง
เหมือน
แต่ฉันว่าได้มันต้องได้
ใครได้วะ
โอเคครับต่ออีกนิดเดียวจะจบแล้วครับ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่า
หนึ่งสองสาม
นั่นน่ะนะ
ทำไมไม่ไปวะงง
เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ <coughs> ครับเดี๋ยวดูไหมหนึ่งสองสาม
เออ
หนึ่งสองสามสี่ สองสามสี่
สี่อ่ะ
หนึ่งสอง ตึ๊ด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  ตึ๊ด
ขออีกรอบได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ไม่ทัน
<laughs> เอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ
เราสมองช้าหรืออะไรวะ
หนึ่งสองสาม
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
2,000 years later.
ไม่จบแล้ว
Mantap.
เอ้ย อ่า <laughs> เริ่มได้ด้วย
เกือบได้
เกือบแล้วเกือบแล้วเกิดใน
น่ารักมากน่ารักมากครับ
ปลอมอ่ะน้องเมย์พี่รู้ว่าเนี่ย
เอา
ได้
น่ารัก
ฉันว่าได้แล้ว
ส่งให้พี่ฝนไหมแล้วให้พี่ฝนลอง
ส่งให้พี่แล้วพี่โพสต์
โพสต์อ่ะแล้วเดี๋ยวลองดูครับ
ได้ครับ
นี่ก็คือเป็นการแอบขอแบบ
ใช่ให้น้องเมฆเขาช่วยดันให้ไหม
ในการแท็กน้องเขา
จะให้คนที่ follow เขามา follow มึงด้วยถ้าอย่างนั้นเป็นแผนการเป็นแผนการเดี๋ยวเราไปดูนะครับ
เออถูก ใช่
ไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
หลังจากที่โพสต์ไปดูตอนที่ถ่ายปิดรายการเนาะตอนท้ายว่าแบบก่อนจะปิดรายการนะครับมียอดขึ้นมาไหมเดี๋ยวดูฝากน้องเมฆช่วยดันดีกว่าดูซิว่าดันพี่ฝนไปได้ไหมระหว่างที่เขากำลังนะครับแลกนู่นแลกนี่กันนะครับอันนี้ยังไม่พอนะครับนอกจากน้องเมฆเป็นดาว TikTok แล้วสิ่งหนึ่งที่เราเห็นใน
ครับ
TikTok บ่อยๆจะเป็นเรื่องของการเป็นเชฟนะเราทำขน
ใช่ครับ ทำขนมไทยครับ
อืม
มไทย
ใช่ครับ
คลิปที่คนดูเยอะที่สุดเป็นขนมอะไรครับ
เป็นขนมตะโก้ครับ
เฮ้ยตะโก้
5.3 ล้านครับ
5.3 ล้านทำตะโก้
ใช่ครับส่วนมากจะเป็นพวกขนมไทยใช่ครับ
ทำตะโก้ 5.3 ล้าน
ทำยังไงอ่ะทำยังไงให้ทำตะโก้มีคนดู
เรารอ
5.3 ล้าน
เราต้องทำขนมไทยแล้วมีคนดูเรา5 ล้านเหรอ
<laughs>
5 คนทุกวันนี้ไม่มีใครดูเลยเนี่ย
ก็นี่ไงเดี๋ยวคนน้องเขาช่วยดันนี่ไง
นี่ทำหลายอย่างมากเลยนะทุกวันเนี้ย
ไม่เป็นไรใจเย็นๆเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงต่อไปเป็นช่วงต่อไปนะครับเราจะให้นะครับน้องนะครับมาพิสูจน์ทดสอบตัวตนกับเราในช่วงทดสอบตัวตนครับ สวัสดีครับ พบกับรายการข่าวนะครับ เรื่องเล่าเช้านี้ <laughs> นั่งกันเหมือนเลยเนาะอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนฮกลกซิ่วนะครับล้อเล่นนะครับ เมื่อกี้นี้เราถึงช่วงทดสอบตัวตนเนาะและตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงทดสอบตัวตน เป็นรายการเดียวนะครับ ที่เราบอกว่าช่วงทดสอบตัวตนของเราเราบอกว่าน้องคลิปทำขนมไทยเยอะ
ทำไปเรื่อยๆ
แต่พอถึงจะมาทดสอบตัวตนน้อง
ครับ
ให้น้องแกะสลักซะงั้นว่ะ
การ การทดสอบตัวตนน้องก็คือต้องให้น้องแต่งตัวว่าบาปป่ะนี้
เพราะว่า อันนี้เป็นการทดสอบพี่ฝน
นี่มันการทดสอบตัวตนฉันจ้าแกดูสิเนี่ย
ห้ามลวนลาม ไม่น้องคือได้คุยกับน้องก่อนแล้วน้องบอกว่าน้องมีดีกรีเป็นแบบว่าเรื่องงานฝีมือไงสามารถแกะสลักนะครับวันนี้เนี่ยน้องเมฆจะต้องสอนนะครับพี่ฝนทำงานแกะสลักงานดีเนี่ยน้องเมฆทำดีอยู่แล้วแต่ถ้าแบบเป็นพี่ฝนเนี่ยอันนี้ไม่รู้ต้องสอนให้เขาทำให้ได้เราวัดผลงานจากพี่ฝนครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาประเมินความเป็นแบบความอร่อยของน้องเมฆกันนะครับน้องเมฆตกใจ
ค่ะ ทำไมต้องแกล้งน้องขนาดนี้วะ
ตกใจ
ทำไม โจทย์ของเราในวันนี้เห็นไหมเหมือนรายการใหญ่ๆนะครับโจทย์ในการแกะสลัก inspiration ในการแกะสลักวันนี้คือซีรีส์เกาหลี ไหนคือ GAT PAT เชื่อมโยงวะ
ซิลิคอน
ไม่มี เออซีรีส์เกาหลีคืออะไรวะ
เอาหมายความว่า inspiration มันต้องมาจากแบบซีรีส์เกาหลีไงในการสลักเราต้องเป็นไทยแบบโมเดลแกะสลัก5นาทีนะครับชิ้นหนึ่งสอนให้ฝนจากคนที่ไม่เป็นอะไรเลยให้ดูมือก่อนนะครับคนแกะสลักต้องมือสวย
อืม
ขอโทษนะ ชิ้นนี้นี่ขายโลเท่าไหร่เนี่ย
โอ้
ที่เราจับไปมือเปียกด้วยอ่ะคนอะไรแบบ แนะนำอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวมันหมดเวลาในการคุยไงเดี๋ยวน้องไม่ได้มีบทในการแนะนำ
อ๋อ โอเคครับ
อุปกรณ์เยอะ
หรอกวะ
ครับอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากครับก็จะมีมีดแกะสลักนะครับก็จะเป็นด้ามสแตนเลสกับท่อแบบว่า PVC นะครับก็จะมี2แบบนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นด้ามสแตนเลสครับไม่เคยใช้เลยครับแต่แบบให้พี่ใช้ก่อนนะครับนี่
ให้ใช้ก่อน
เปิดซิงเปิดซิง
ใช่ครับเปิดซิงมันเป็นมีดนะครับส่วนมีดนี่ครับแบบว่า
เออ
เมฆเอาไปแบบว่า แข่งขันแกะสลักแบบชนะระดับชาติมานะครับก็จะห่วงนิดนึงนะครับ
ระดับชาติเป็นไงเห็นไหมหัว
วันนี้ครับเราก็จะมาแกะแอปเปิลนะครับแบบง่ายๆนะโอเคครับอันนี้เป็นแอปเปิลที่เราแบบว่า
เออ น้องก็คือไม่
ทำการ
เดี๋ยวฉันไป Apple ละ
หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็น2สีนะวันนี้ใช้แอปเปิลเขียวกับแอปเปิลแดงนะครับ
5 นาทีนะทำไปพร้อมกันอย่าลืมอธิบายนะครับความแกะแพทเชื่อมโยงของเราด้วย
เนี่ย
<laughs> ซีรีส์เกาหลีครับสิ่งที่แกะออกมาพร้อม
ได้
ได้แหละ
5 4 3 2 1 ไปยาวไปยาวไป
ตัดให้เป็นว่าสามเหลี่ยมนะครับ
ตัดให้เป็นสามเหลี่ยมนั่นงานแล้วน้องถนัดซ้ายฉันถนัดขวาไงไอ้ห่าเอ้ยเรื่องยากแล้วมึง
เอาวางบนโต๊ะได้ครับบนโต๊ะ ให้เป็นรูปใบไม้นะครับ
นี่
อีกข้างหนึ่งครับ
ก็คือตัดให้เป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับ
มันต้องได้แหละ
<laughs> โอเคครับให้มันเป็นแบบสามเหลี่ยม
ต้องแบบชิ้นนอกนี่ เฮ้ย
โอเคครับ
แกมันไม่เหลี่ยมว่ะเป็น
ครับ
Sound effect ก็คือมาเต็ม อือฮึ
ทำไปเรื่อยๆอย่าบ่น
โอเคครับแล้วก็ตรง
นี่
เกาให้เป็นครึ่งวงกลมนะครับ
ครึ่งวงกลม
เดี๋ยวมันเพิ่งตัดออกมาเป็นแนวตรง <laughs> มันครึ่งวงกลมตรงไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวนะ ครึ่งวงกลม
ยากนิดนึงเพราะพี่ฝนจะมีอุ้งมือเป็นป้อง
ยากในใจทันที
เออ อ่ะกลมละ
ต่อไปเราทำเส้นตรงกลางนะครับ
ทำเส้นตรงกลาง
เหมือนเราแบบว่าจับแบบปากกาครับแบบวาดรูปครับ
อือหือ เนี่ยปัญหามันอยู่ที่วาดรูปนี่แหละ
น้องเขาดูคล่องแคล่วเนาะส่วนมึงนี่เหมือนคนทุกพลภาพมาก
มือมันจะแบบเผลอเข้าไปในแบบ
พอแล้วครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งครับเป็นสามเหลี่ยม
เส้นเป็นสามเหลี่ยม
อีก
มึงเข้าใจคำว่าสามเหลี่ยมไหมเนี่ย
ไหนอะไหนอะ
เขากรีดเบาๆเขากรีดเบาๆ
เนี่ยกูว่ามันต้องมีฉากแบบกินมือมั้งแหละวะ นี่
อ่าแล้วทำสามเหลี่ยมแบบว่าฟันปลานะครับ
ตรงกลาง ตรงกลาง
นี่แล้วก็เป็นแบบนี้ครับ
ตรงกลาง
เอานอนมีดครับ
ตรงนี้
ใช่ครับ
นอนมีดเดี๋ยวคืออะไร มันเป็นศัพท์การแกะสลักใช่ไหม
อย่างนี้นี่ไม่ทันไปนี่นี่
ต้องสับแบบนี้ครับมันถึงจะขาดครับ
อือฮึ
ต้องนอนมีดด้วยครับ
อือฮึ
ขาดไหมครับ
2 นาทีกว่าๆเท่านั้นโอเค
ใช่ครับ
มาแล้วครับ
เนี่ย
Time Keeper เราจับเวลาอยู่ครับ
อืม
ใช่ครับ
มันคืออะไรวะฝนที่แกะอยู่เนี่ย
กรีดตรงกลางนะครับ
หืม แกฉันกลัวมันจะเข้าไปที่นิ้วจังเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าแบบมีเลือดเกิดขึ้นก็คือต้องห้ามเลือดให้พี่นะ
ทำยังไง
ฮะ
ทำยังไงห้ามเลือดอ่ะ
ดูด
ดูด
ดูดไปที่บาดแผล
อันนั้นมันงูกัด
ไม่รู้ภาษาเดียวกัน ดูดไป อีกข้างหนึ่งก็เสร็จแล้วเฮ้ยน้องเขาบอกว่าเสร็จแล้ววะ
เขาบอกว่าอีกข้างนึงว่าเสือของมึงมีข้างเดียว
ไม่อะมันไม่มีอะไรที่ง่ายกว่านี้หรอ
อันนี้ง่ายสุดแล้วครับ
เหลือเวลาอีก1 นาทีนะครับ1 นาทีสุดท้าย
อีการแกะสลักแบบนี้ก็คือ ฉันจะวางแบบนี้ก็คือไม่เน้นว่าต้องกินได้แหละฉันว่า
มันคงกินไม่ได้แล้วแหละตั้งแต่มึงจับเนี่ย
อุ้ยมือสั่นมาก เฮ้ย เสร็จแล้ว อันนี้ ยังไงเนี่ยก็คืออยู่ๆก็เป็นคนมุ่งมั่นขึ้นมาเนี่ย
30 วิสุดท้ายครับ
โอเคครับต่อไป
ไม่ถึง 30 ด้วย
ทำสามเหลี่ยมข้างนอกครับ
นะครับ มาแล้วนะครับ จะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับ จะเริ่มนับถอยหลังนะครับ
ใช่
ต้องวางมีดนะครับ หมดเวลาต้องวางมีดนะครับ
เดี๋ยวครับ <laughs> ได้ครับ
นี่
เอานะครับ
เดี๋ยว แล้วก็ ทำสามเหลี่ยมตรงกลางข้างนอก
9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาครับ
ใช่ครับ ครับ
วางมีด วางมีด
นี่แหละฉันว่าใช่
เรามาดูผลงานกันนะครับ อันนี้ขอพี่ดูหน่อยนะครับน้องเมฆชูก็ได้ครับชูให้กล้องดูก็ได้
ฉันว่าใช่
อันนี้ครับ เป็นรูปอะไรครับ
อันนี้เป็นรูปแบบว่าใบไม้ธรรมดาเลยนะครับ
ไม่ธรรมดา
มันเป็น inspiration กับ
อันนี้แบบเบาๆครับ
ซีรีส์เกาหลียังไง
แบบสอนเอาไว้สอนแบบเด็กใหม่ครับเด็กฝึกหัดในการเริ่มแกะสลักนั่นเองนะครับ
สำหรับก็ยังไม่มีGAT PAT เชื่อมโยง
ไม่มีกับแผดเชื่อมโยงนะ
แล้วดูของพี่ฝนครับขอดูหน่อย
ก็คือกรุณา
ไม่เห็นนะ มึงแกะรูปปิงทะเลมาทำไมเนี่ย
เธอลองดูนี่คือเพลงรักในสายลมหนาว
ยังไง หนาวมากคุณสั่น
ตอนที่ใบไม้ เปลี่ยนสี ทุกอย่างจะดูแบบไม่ชัดเจนว่ามันคืออะไร มันได้แหละฉันว่า จริงไหมพี่ชัย
แต่ถ้า advance ขึ้นมาหน่อยครับก็จะเป็นแบบว่า
ให้ดูผลงานที่น้องเมฆทำไว้แล้ว
ลายไทยนะครับก็จะเป็นแอปเปิลเขียวกับ แอปเปิลแดงนะครับ
ก็ได้แหละ
ให้ดูฝีมือให้ดูฝีมือ
อืม
นะครับเริ่มหิวใช่ไหม
อ้าว
หิวใช่ไหม
หมดแล้ว
อย่าไปเก็บไว้
ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
มันไม่ใช่อะไรที่แบบ
ควรจะจดจำ
ควรจดจำ
นะครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาสรุปช่วงสุดท้ายกันหน่อยดีไหมครับในช่วงนี้ทดสอบตัวตนเพราะฉะนั้นเราจะมาประเมินน้องกันนะครับโอเคไหมในช่วง
โห
อ้าว
สุดท้ายนะครับ
ไม่มีอะไรให้ประเมินแล้วครับกิน
ไม่มีอะไรประเมินหรอ
หมดแล้ว
กินหมดแล้ว
หรอ
ไม่ประเมินแบบความเป็นเราความเป็นเรานะครับ
อ๋อ
พี่ฝนอยากประเมินเลยครับหรือเอาเสียงส่วนใหญ่ครับถ้าเปรียบความอร่อยของน้องครับวันนี้หวานกรอบมันนะครับเป็นมิชลินสตาร์
ให้พี่ฝน ให้พี่ฝนประเมินเหรอ
ให้เป็นดอกอยากให้ใครประเมิน
พี่แม็กช่วยหน่อยดิ ประเมินให้หน่อย
ให้
อืม
โอเคขอบคุณ
5
ใช่เห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่ฝนจะให้ห้าก็คือไม่แปลก
อ่า
ไม่แปลกใช่ไหมนะคะ
เออจากมุมนี้น้องเขามารอฉันให้ห้าแหละฉันว่า
เราก็ใส่เสื้อมาเพื่อได้5ดาวนะครับแสดงว่าอร่อยมากนะครับและนี่คือการทดสอบตัวตนของน้องเมฆนะครับสำหรับ
อร่อย
EP นี้นะครับก็เหมือนเดิมครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนี่เราไม่ได้เตรียมกันมาเลยนะพี่ฝนละครับรองเท้าขอบคุณหน่อยไหม
รองเท้า Hush Puppy ค่ะนะคะรองเท้าสวยๆที่อยู่คู่ทางคู่เส้นทางของเราตลอดไป Hush Puppy ค่ะ
แบบเซ็กซี่
Hush Puppy ค่ะ
เกียรติตรงครับขอบคุณนะครับบริษัท CGC นะครับที่ดูเรื่องระบบหลังบ้านของเรานะครับ CMG ครับ Central Marketing Group นะครับแล้วก็แน่นอนครับสปอนเซอร์หลักเลยนะครับที่เป็น main sponsor เลย EPN Thailand ครับรองพื้นสำหรับผู้ชายนะครับเดี๋ยวนี้ผู้ชายก็แต่งหน้าได้นะครับก็อยากดูดีอะเนาะเหมือนน้องเมฆนะครับทาไปปั๊ดเป็นไงครับรอยสิวรอยเสวหายหมดนะครับหน้าเนียน
ครับ กลิบเลยครับ
นะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe นะครับ อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับเราไม่ว่าจะเป็นในช่อง The Charisma นะครับเสร้ายนายไอดอลนะครับ e k i m e n Thailand นะครับ อยากฝากอะไรไหมผลงาน
ก็ตอนนี้ยังไม่มีผลงานครับแต่แบบว่าทำช่อง
TikTok
YouTube อยู่ครับแบบชื่อช่องมากับเมฆนะครับ แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตาม Instagram ได้นะครับ ชื่อยุทธวัฒน์เองนะครับ
มากับเมฆ
มากับแม
มากับเมฆ
อันนี้มา
่
ครับ
กับแม่ แต่วันนี้มากับแม่ ฝาก TikTok พี่ฝนไหมเอ้ยยังไม่ได้ดู TikTok เป็นไงบ้าง ขอดูผลหน่อยสมมติไม่มีคนตามเหมือนเดิม
สรุป
หลังจะทำไปแล้ว
ก็คือไม่มีคนตามเหมือนเดิมเอายอดวิวก็ได้ยอดวิว
เอายอดวิว
เออยอดวิวก็ได้ไหนดูซิ
โอ้มีคนดูแต่ไม่มีคนตามเพิ่มเลยเนาะ
แต่ไม่มีคนกดไลค์เลย
ไม่มีคนกดไลค์
แต่ไม่มีคนกดไลค์เลย
คือไม่มีคนกดไลค์มันมีแต่คนยอดวิวอะไรแปลกดีเนาะคือตอนนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าการที่ฝนจะมียอดวิวเนี่ย
ใช่ครับ
คือเขาดินย้ายไปแล้วไงตอนนี้นะครับ
เอา
เขาก็มาดูจาก TikTok พี่ฝนได้ก็ถือว่าโอเคนะจากคนที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีคลิปเลยนะครับมีคนดูเป็นร้อย
จากคนที่ไม่มีอะไรเลยอย่านะ
ไม่
ครับค่อยๆทำ
สงสาร
คนดู
ดู
138เนี่ยคือดูจาก follower เท่าไหร่
คุณพาเวทนาสูง
ศูนย์ครับ
ศูนย์นะครับ
ศูนย์เก่งเก่งนะครับแบบสุดยอด
ย้ำทำไมลูก
เก่งละนี่เท่าไหร่ 630,000 นะครับขอบคุณนะครับสำหรับ
เออ
EP นี้นะครับเจอกันใหม่ EP หน้าเนาะเป็นรายการที่แบบไม่มีรูปแบบไม่มีอะไรเลยนะครับมาตรฐานต่ำลงเรื่อยๆตามเรดาร์ที่เราตามมานะครับแต่ว่าน้องเมฆนะครับก็จะคาดว่าไปเติบโตต่อไปนะครับอย่าลืมแม่เขานะลูก
อ่า ครับ ครับ
โอเค EP นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
มากับแม่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คือน้องยางดอนวอนครับ
안녕
เดี๋ยวพี่จะมีคำนะครับภาษาอังกฤษคือ toss switch คือคำที่มันลิ้นพันกันอะในภาษาไทยนะครับให้วอนอ่านถ้าวอนอ่านไม่ถูกนะครับวอนจะต้องเป็นคนกินเองนะครับ
คำเดียวไหว
พอละเลิกเดี๋ยวเล่นอีก2 อันพอละห้ามขายค่อยๆกิน
เรื่องอยู่ตรงนี้
ไปไล่ใครอีกนะ
เคยโดนมา
ยังไงครับ
เนี่ยชะนี
เดี๋ยวถาม
ชะนี
หันมาถามเคยโดนไหม
หมายถึงชะนีโรคจิตแบบนี้
อ๋อ
ไม่นับ
ชอบแบบ
ลองมาทำความรู้จักดู
ครับ
เหมือนว่าเราคุยเยอะน้องแบบมึงคุยอะไรกันเราก็คุยข้ามหัวกูไปคุยข้ามหัวมา
คุยได้คุยได้
กูไม่ได้คุยอะไรเลยให้น้องคุยไหม